สวัสดีครับพบกับ Mello RO กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็จะมาลงดัน EndLess Tower กันนะครับผมก็เนื่องจากว่า อยากจะได้เวลเยอะๆเนี่ยคือเขาบอกว่าให้ลง EndLess Tower กันนะครับผมซึ่งผมมาเนี่ยก็ถามว่าได้เยอะไหมก็ไปดูกันนะครับว่าเราจะได้เวลเยอะหรือเปล่าแล้วจะได้ไอเทมอะไรไปบ้างก็ไปดูกันเลยนะครับผม จากที่ผมลงมาแล้วเนี่ยคือมันได้เวลค่อนข้างยากแล้วนะครับผมแล้วก็มอนเนี่ยค่อนข้างจะถึกขึ้นนะครับผมสำหรับสายฟรีเนี่ยผมว่าคิดว่ามันอาจจะแบบต้องมีการอัปเกรดพวกค่าพลังแล้วก็ชุดแล้วก็อาวุธให้มันแรงยิ่งกว่านี้ซึ่งผมเนี่ยก็ได้อัพค่าพลังมาพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าค่าพลังเนี่ยของผมประมาณแสนนิดๆเนี่ยคือก็ยังลงดันได้ไม่ถึง monster level 59 เลยนะครับผมเพราะว่ามันถึกมากแล้วก็เวลามันจำกัดแล้วนะครับผมก็สำหรับคนที่สายฟรีอย่างเราเนี่ยคือผมเนี่ยใส่ชุดเวล40 แดงทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะมีเวล60 บ้างบางชิ้นนะครับประมาณ 2-3 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ยังไม่ไหวนะอาจจะต้องไปตีบวกเพิ่มแล้วก็การหาการ์ดมากยิ่งขึ้นนะครับการ์ดเนี่ยค่อนข้างจะ drop ยากนะถึงมันจะ drop ง่ายนะแต่การ craft การ์ดเนี่ยพวกการ์ดสีม่วงขึ้นไปเนี่ยพวก epic เนี่ยคือจะแบบค่อนข้างยากแล้วนะครับผมก็ต้องใช้อาศัยดวงขึ้นนะครับผมหรือเราจะต้องมีการอัปเกรดแพ็กเกจต่างๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าอาจจะต้องมีถึงขั้นนั้นแล้วนะครับสำหรับสายที่ ฟรีเนี่ยอาจจะแบบถึงทางตันก็ได้นะครับผมก็ใครที่สายฟรีเนี่ย ไปไกลกว่านี้เนี่ยได้ไหมก็สามารถเม้นได้นะถ้าใครที่สามารถไปได้เนี่ยก็สามารถเม้นได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกผมเป็นสายฟรีแล้วมันตันได้แค่นี้จริงๆครับผมก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกดหัวใจกด follow กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ